นี่นะครับเห็นน้ำหนักดีๆนะครับดูนะครับอันนี้54นะครับ เห็นน้ำหนักเอาห้าบุญก่อนหน่อยป่ะครับนี่ยังไงอ่ะพวกเราซื้อนี่เลยจับมือที่โอเคจับโอเคจับมือเดียวกันละ
โอ้ไฟฉายเพิ่น เอาซองอัน ตาจ้างเด้อ
โอ้ไม่หลายตัวเดียวเอาออกห่างเลยแล้วครับพวกเราอีกแล้ว
ซ้ำเจ้าอะครับ
คือหนักเลย
เพิ่มมาหลายมือ นั่นซองตาจ้างนั่นซองนั่น
โอ้น้ำหนักขึ้นหลายเลย เพิ่มมา1 อาทิตย์นะครับน้ำหนักขึ้นเยอะมากเลยนะครับ54เป๊ะ
นี่นี่
ให้กลางแล้วมันเลยครับ
นี่ เดี๋ยวมา
ไปหมด
เดี๋ยวคุณหัวเจ็ด เก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบสี่นี่
74 หมื่นเนาะ อันนี้เรามาจับเป็ดที่ อำนาจเจริญนะครับ เรืออำนาจอายุ74วันนะครับ
ยัง เออ ได้
52.4เอานี่ไปกลางเอานี่ไปกลางนี่ น้ำหนักดีมากเลยนะครับ เราทำงานกันกลางคืนเนี่ยครับนี่นะมันไม่เต็มรถ ต้องเอาทีละนิดละหน่อยนะครับ
เรากินอาหารเช้า
53.2พวกคนอาหารตายเหมือนแม่
นี่มีจริงไม่จะหนัก
โอ้เราก็อยากไปเบิ่งกัน เราคุณครับนี่ละ
เนื้อเป็น
53ให้พี่น้อง FC ดูไปเรื่อยๆนะครับ ท่านใดดูอยู่ที่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับโบแล้วไหม โบแล้วเหมือนตัว เฮ้ยโบไปแล้วเหมือนตัวเนาะ <laughs> เอา
เปิดเป็นยูทูบเบอร์วะ
ดูตากล้องผมนะครับดูหน้าตากล้องผมนะ <laughs> มาเอากลับมาถือเอามาถือเอากลับพื้นเอาบอกเราพวกควรละ ตากล้องผมนี่หน้าบึ้งเลยนะครับ53.6 บ่หอดพอสันไส้อันเก้าไอ้แค่6อ่ะสันไส้7เทืออยู่ อีเลียสันไส้7นี่เทืออยู่60มันได้อยู่แล้วเลยก็ได้53มันอยู่เฉลี่ยพอมันเลยเนาะ
เป็นการน้ำหนักมันอยู่ประมาณนี้เลยครับ
เป็นเฉลี่ยเลย
อันใส่เกินใส่นี่มันก็บ่เลย
ไหวบ่ลาไหวบ่
นี่นะครับ
ไหวบ่ลูกไหวบ่
อยากให้พี่น้อง FC ได้ดูนะครับนี่ ก็ การทำงานของเรานะครับ เดี๋ยวผมเดินหน้าไป
เดี๋ยวเพิ่งเอาน้ำได้เลย
ทยอยนะครับคอยเรื่อยๆนะครับ ว่า วันนี้นะครับ เอาลูกกาด้วย
เอาไว้ว่าแม่ก็ได้ ครับ เอาถ่ายแล้วเอาอยู่กลางครับ กลางเดี๋ยว อีกอีก อีกอีก โอ้ นี่แหละยูทูบเบอร์
ไปซองเลยลูกหลาเข้าไปทั้งคุณปะ
เนี่ยยูทูบเบอร์
เข้าไปทั้งคุณปะอ่ะพี่แล้ว นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยให้พี่น้อง FC ดูไปเรื่อยนะครับเพราะฝั่งนี้ไฟมันย้อนกลับมานะครับก็เลยต้องมาดูฝั่งนี้ นี่นะครับ น้องชื่อน้องอะไรครับ น้องอะไรครับ
ครับ
ชื่อน้องอะไรนะครับ
แต่ว่า
น้องอะไร ชื่อว่าจังไหน
แต่ว่าคนบ่ปาก
What's your name?
บ่ปากรับรอง
What's your name? อ้าวผมเห็นหัวแดงผมก็เลยถามเป็นภาษาอังกฤษน้องเขาก็ไม่บอกผมผมจะพูดภาษาอะไรดีเอาภาษาเขมรมาลูกละ เอาสิพี่ให้พี่น้อง FC ดูไปเรื่อยนะครับผมกำลังเอ้าตาสั่งปิ้นผิดทางเอาเบี้ยวมากพี่
เอา เดี๋ยวเอาเก็บ
เดี๋ยวบ่ได้อยู่ครับยังลงตาสั่งโต เนี่ยเอามาแล้วผมจะหาที่สองแล้วมันก็ผมได้ผมเห็นต้องกัน ผมไม่เอาลวดดิมันยังสบายใจทุกคน
ไปแล้วพูดครับ ไปยืนแล้วพูด
พอยืนหันแล้วทิ้งแล้วผมเอา
อ๋อว่า
พอสั่งพอไอ้ แสงไฟเขา บริเวณ ยึดไปคนวะ รถ มันไม่พื้นเรียบ นี่นะครับเราก็ทอยกันออกมาเพราะมันอยู่ลึกนะครับเราก็ต้องทอยออกมาอย่างนี้52
ยังบ่ร้ายแล้วยังบ่มาเลย เอาก่อน เอาไปลูก เอาไป แกเกี่ยวกับ
ตัวไม่ยากมันเริ่มรับ
แบบนั้น
อันนี้ตัวเมียนะครับตัวเมียไว้กลางของกันนะ เอาไว้กลางนะ ครับผมเยี่ยมเอาไปขึ้น พี่น้อง FC ท่านใดที่อยู่ที่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับเป็นกำลังใจให้คนนำคลิปพอดีตากล้องผมนี่ ไม่ยอมถ่ายที่อื่นเลยถ่ายอย่างนี้ด้วยถ่ายดูปลาขึ้นข้างบนนี่นะครับเราใช้แรงงานคนแก่พูดไปด้วย 50.4 ตัวแม่ผมคือตัวอย่าง
นี่ ดู ดูนี่แม่กล้องเลย
เอา อ่ะเราเอาขึ้นเพิ่งเลยกันเลยครับ เยี่ยม เดี๋ยวตัวนี้ไปนี้ จะไปเหยียบ น้ำหนักเราจะรู้เลยนะครับตัวผู้หรือตัวเมียนะครับแต่ค่าเฉลี่ยน้ำหนักที่นี่สุดยอดเลยอันนี้50.2จะไหนถือเรื่องห้างบุญ ตัวนี้ เอาโอเคนะครับ นี่ เหยียบเลยเหยียบเลย ก่อนเลยครับ งามร้อนงามเลย นี่นะครับลำบากลำบนนะครับใครว่าพ่อค้าเป็ดไอ้นั่นนะครับ 51.8
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว
โอ้
60ป่ะวะ
โอ้เจ็บ
โอ้ยนี่54เดี๋ยว
67ตัวแล้ว
ถอยไปก่อนครับเดี๋ยวคุยไปได้นะ แต่ใส่เจ็ดโตกับ60ปีดีเลย 53เฉลี่ย50ขึ้นแบบนี้ก็ยิ้มได้เลยเลย
ไอ้กูยิ้มนี่สิเบ้แล้ว
เบลวะ
ไอ้กูยิ้มนี่สิเบ้แล้ววะ
เป็นตาเบลวะ
เดี๋ยวจะเบ้อยู่
เห็นวะ
เห็นไหม
แจ็คสียิ้มหรือแจ็คสีเบ
แล้ว
พี่น้อง FC ดูไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวรอดูคุณพ่อเขาจะหน้าเบหรือจะยิ้มนะครับ 53.6
เดี๋ยวเจ็บมากครับ
มองเดียว มองเงียน ถอยเข้าไปวะ
แกที่ฟังเรื่อง
ไปถอย ผมถอยออกเอารถออกปั๊บก็มึงเอารถไปเลย
เนี่ยเขาก็จะการเลย
ฮะ
ไปที่เดินเนี่ยไป
เจ้าแม่คอยวางที่ฟังหน่อยมาเบิ้ง เจ้าเดินหนาอยากเข้าไปน้อยเดียวช่องว่างเลยนั่นบ่
ได้ยังไง
จำไม่ได้นั่นรู้ เอาผู้ชายดึงสองอีกหนึ่งครับคุณปะคนเจ้านี่เลยที่มันเปิดให้ น้อยแท้
ปืด
เอานี่ครับ น้อยแท้
ปืดจะปืดไปจอย
ที่รักมึงหรอ
ปืด ไอ้ยาจอยอยู่นี่ มันจะไม่ได้คัดทหารนะ
พี่น้อง FC ครับดูหน้าตากล้องผมนะครับ ดูนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นชาวประเทศชาว ประเทศอะไรนะครับยังไม่รู้นะครับ พูดภาษาอีสานก็ไม่คุยด้วยพูดภาษากลางก็ไม่คุยด้วยพูดภาษาอังกฤษ speak English ดูสิทำ <laughs> ไงผมถึงจะถามชื่อน้องเขาได้เนี่ยครับ <laughs> ผมไม่ได้แกล้งนะผมตั้งใจจริงๆนะเนี่ย ลูกหลานหันหน้ามากันนะ โอ้ เสืออังเลยก่อนบอกแน่ตากองเสืออังเลยชื่อน้องอะไรครับ ชื่อน้องอะไรครับ
ตะวันครับ
บอกเพื่อน
เสืออังเลยล่ะ
ตะวัน
โอ้เราเนี่ยอื่นมาเก่งแท้
ฮะ What your name เอา ดูนะครับผมไม่ได้พูดเล่นนะครับเนี่ย โอเคนะครับคลิปนี้ทำไว้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ไปแล้วครับเดี๋ยวผมเอาเป็ดขึ้นรถก่อนเดี๋ยวจะไม่เสร็จนะครับเพราะอีกมีหนึ่งที่ที่วารินนะครับไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ